สูญเงินนับหมื่นล้าน ผลกระทบจากการปิดตัวของโรงงานทั่วประเทศ ทำคนตกงานมาแล้วนับหมื่นราย สร้างปัญหาเป็นวงกว้าง ลองมาติดตามรายละเอียดกันดูนะครับ นับว่าธุรกิจเริ่มต้านไม่ไหว ต้องพ่ายให้กับพิษเศรษฐกิจที่มีการแข่งขันที่สูงขึ้น ทำให้ขาดทุนหนักอย่างต่อเนื่อง จนต้องทยอยปิดกิจการกันไป ทางด้านกรมแรงงานเผย 3 เดือนแรกนี้ตัวเลขพุ่งกว่าเท่าตัว อย่างชลบุรี กรุงเทพมหานคร และอยุธยา 3 จังหวัดนี้นำโด่ง ส่วนทางด้านวงการรถยนต์ ให้จับตาดูรถมือสอง เสี่ยงปิดกิจการเหมือนกัน ส่วนทางด้านร้านอาหารก็ไม่น้อยหน้า การแข่งขันที่ร้อนระอุ แม้แต่แบรนด์ดังก็ยังยอมถอยทัพโบกมือลา โดยมีการรายงานข่าวว่า ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานี้ภาพการทยอยปิดกิจการของหลายๆธุรกิจ ยังเป็นปรากฏการณ์ที่มีให้เห็นอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดได้มีการประกาศปิดกิจการ ลอยแพพนักงานรับวันแรงงานในวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมา ของบริษัท VMC ที่เป็นโรงงานผลิตกระจกนิรภัยรถยนต์และอาคารที่ประสบปัญหาขาดทุนสะสม ขาดสภาพคล่องทางการเงินอย่างต่อเนื่องมาหลายปีทำให้ปัจจุบันนี้บริษัทตกอยู่ในภาวะวิกฤตไม่อาจดำเนินกิจการต่อไปได้ และก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน บริษัทซื้อขายรถมือสองแห่งหนึ่งก็ได้ประกาศปิดกิจการทุกสาขาทั่วประเทศ เนื่องจากประสบปัญหาขาดทุน และถัดมาเป็นคิวของร้านอาหารอร่อยดี เช่นร้านอาหารไทยจานเดียวในเครือบริษัท CRG ซึ่งได้ประกาศปิดกิจการสาขาที่มีอยู่ 11 สาขาตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน พ.ศ. 2567 เป็นต้นไป จากปี 2565 ที่มี 19 สาขา เช่นเดียวกับร้านอาหารไดโดมอน ที่ได้ประกาศปิดสาขาเซ็นทรัลอุบล ที่มีการเปิดให้บริการถึง 30 เมษายนที่ผ่านมาเป็นวันสุดท้าย หลังจากขาดทุนสะสมอย่างต่อเนื่อง และมีการทยอยปิดสาขามาเป็นระยะระยะ อย่างไรก็ตามปัจจุบันไดโดมอนยังมีสาขาเหลือเพียงแห่งเดียวที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ และนอกจากนี้เมื่อช่วง 2 สัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ธุรกิจเอาท์เลทแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองได้มีการประกาศลดราคาล้างสต็อกสินค้าเพื่อปิดกิจการทั้งเครื่องนอน เฟอร์นิเจอร์ ของเล่นเด็ก ของใช้ในบ้าน เสื้อผ้า และรองเท้าด้วย และมีข่าวจากกรมโรงงานอุตสาหกรรม ที่ออกมาเปิดเผยสถิติการเลิกกิจการของโรงงานในไตรมาสที่ 1 ว่า มีการเลิกกิจการ 367 โรง เงินลงทุน 9,417 ล้านบาท เลิกจ้าง 10,066 คน แบ่งเป็นโรงงานจำพวก 2 คือเครื่องจักรไม่เกิน 75 แรงม้า ทั้งหมด 19 โรง เงินลงทุน 195 ล้านบาท โรงงานจำพวก 3 คือเครื่องจักรเกิน 75 แรงม้า 348 โรง เงินลงทุน 9,000 กว่าล้านบาท สูงสุดคือจังหวัดชลบุรี กรุงเทพ และพระนครศรีอยุธยา โดยประเภทโรงงานที่เลิกกิจการอันดับที่ 1 ก็คือ การขุดลอกกรวดทราย หรือดิน อันดับที่ 2 คือการทำพลาสติกเป็นเม็ด หรือรูปทรงต่างๆ อันดับที่ 3 คือการทำภาชนะบรรจุเครื่องมือ หรือเครื่องใช้จากไม้ และรวมถึงชิ้นส่วนของผลิตภัณฑ์ดังกล่าว อันดับที่ 4 การกลึงเจาะ ขวานกัดสายเจีย หรือเชื่อมโลหะทั่วไป อันดับ 5 โรงงานประกอบกิจการเกี่ยวกับการคัดแยก หรือฝังกลบสิ่งปฏิกูล หรือวัสดุที่ไม่ใช้แล้ว จากข้อมูลดังกล่าว เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกัน คือไตรมาสที่ 1 ของปี 2566 ที่มีการเลิกกิจการ 169 โรง เงินลงทุน 2,400 กว่าล้านบาท เลิกจ้าง 3,745 คน สูงสุดคือจังหวัดสมุทรปราการ กรุงเทพ และชลบุรี ประเภทโรงงานที่เลิกกิจการอันดับหนึ่ง คือการขุดลอก กรวดทราย หรือดิน อันดับที่ 2 การทำผลิตภัณฑ์คอนกรีต ผลิตภัณฑ์คอนกรีตผสมผลิตภัณฑ์ยิปซัม อันดับ 3 คือการดูดทราย ส่วนอันดับที่ 4 คือการทำเครื่องมือ เครื่องใช้ เครื่องเรือนพลาสติก และอันดับที่ 5 การต้มนึ่ง การทำวงกบขอบประตูหน้าต่าง บานหน้าต่าง การทำภาชนะบรรจุ หรือถุง หรือกระสอบ การทำพลาสติกเป็นแท่ง เป็นเม็ด เป็นท่อ หรือเป็นรูปทรงต่างๆ การทำสปริงเหล็กสลัก แป้น เกลียววงแหวนหมุนย้ำ การผลิตประกอบดัดแปลง หรือซ่อมแซมเครื่องจักร เฉพาะที่ใช้ไฟฟ้า และการซ่อมแซมยานที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ ส่วนในด้านธุรกิจรถมือสอง ก็เสี่ยงปิดกิจการเหมือนกัน โดยแหล่งข่าวจากสภาอุตสาหกรรมยานยนต์ได้ออกมาเปิดเผยว่า การปิดกิจการแบบสายฟ้าแลบของคา 24 บริษัทซื้อขายรถแลกเปลี่ยนรถชื่อดัง มีแพลตฟอร์มออนไลน์ขนาดใหญ่ระดับประเทศ โดยระบุว่าขาดทุนในระดับพันล้าน ส่งผลให้ต้องปิดกิจการทุกสาขา ทำให้หลายชีวิตตกงานทันที และกำลังเป็นที่จับจ้องของคนในวงการว่าจะเป็นแรงกระเพื่อมหรือใครจะเป็นรายต่อไป เพราะตลาดรถมือสองถือเป็นตลาดที่ใหญ่มากเพราะมีมูลค่าตลาดมากกว่าตลาดรถใหม่ราวๆ2เท่าและมียอดขายต่อปีประมาณ 800,000 คัน โดยที่ผ่านมานั้นตลาดรถยนต์ได้รับผลกระทบจากปัจจัยลบรอบด้านทั้งกำลังซื้อหดหายเศรษฐกิจถดถอยการแข่งขันในตลาดสูงรวมไปถึงไฟแนนซ์เข้มในการอนุมัติสินเชื่อจากปัญหาหนี้เสียรวมไปถึงสงครามราคาทำให้แต่ละไตรมาสตลาดหดตัวไป 20-30% และกลุ่มที่ได้รับผลกระทบหนักสุดก็คือกลุ่มของรถปิกอัพเพราะลูกค้าหลักส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้ประกอบการ SME ซึ่งได้รับผลกระทบอย่างหนักจากปัจจัยลบต่างๆทางด้านเศรษฐกิจโดยล่าสุดไตรมาสแรกของปี 2567 เฉพาะตลาดปิกอัพก็หดตัวเกือบ 50% แล้ว เมื่อรถใหม่มีปัญหาก็ลุกลามไปถึงรถยนต์มือสองโดยเฉพาะเรื่องของราคาตอนนี้รถมือสองตกต่ำลงเยอะส่วนธุรกิจด้านอาหารก็มีการแข่งขันสูงเช่นกันโดยสมาคมภัตตาหารไทยได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าสำหรับภาพการทยอยปิดร้านอาหารที่เกิดขึ้นนั้นแม้จะเป็นจำนวนที่ไม่มากนักเมื่อเทียบกับภาพรวมของตลาดร้านอาหารแต่ก็สะท้อนให้เห็นว่าธุรกิจร้านอาหารเป็นตลาดที่มีการแข่งขันที่รุนแรงยิ่งในภาวะที่เศรษฐกิจไม่ดีเนื่องจากมีผู้ประกอบการในตลาดเป็นจำนวนมากและหลากหลายประเภททั้งที่เปิดตามศูนย์การค้าสตรีทฟู้ดรวมถึงร้านที่มีบริการเดลิเวอรี่ปัจจัยเหล่านี้ทำให้ผู้บริโภคมีทางเลือกมากขึ้นอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือวันนี้เม็ดเงินมันหายไปเพราะเศรษฐกิจไม่ดีคนระมัดระวังในการใช้จ่ายขณะที่อีกด้านหนึ่งทุกวันนี้ต้นทุนวัตถุดิบต่างๆก็เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะค่าเช่าที่ซึ่งเป็นต้นเหตุที่ค่อนข้างสูงวันนี้การทำร้านอาหารเป็นอะไรที่ไม่ง่ายเพราะการแข่งขันสูงตัวเลือกผู้บริโภคมีมากดังนั้นผู้ประกอบการต้องมีการปรับตัวและมองตลาดให้ออกและมีการบริการจัดการที่มีประสิทธิภาพด้วยขณะที่แหล่งข่าวจากวงการร้านอาหารอีกรายหนึ่งได้ออกมากล่าวในเรื่องนี้ว่ามีปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจร้านอาหารต้องทยอยปิดตัวลงบางรายอาจจะเกิดจากภาวะหนี้สินที่เกิดขึ้นในช่วงสถานการณ์โควิด -19 และเมื่อเศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจฟื้นตัวช้าการแข่งขันที่ยังสูงต้นทุนที่เพิ่มขึ้นและเมื่อยอดขายหรือรายได้ไม่เป็นไปตามที่คาดการณ์และยังปรับตัวไม่ได้ ก็อาจจะต้องตัดสินใจปิดกิจการในที่สุดและคาดว่าภาพในลักษณะนี้ก็จะยังมีให้เห็นเป็นระยะระยะและทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างลองมาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ